มันจริงไหมเนาะที่เขาบอกว่าเอานี่ครับยาหม่องเนี่ยนะ ทาเข้ากับเทียนเนี่ยมันทำให้เทียนละลายช้า วันนี้ผมก็เลยมาพิสูจน์ให้ดูครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะมีแยกนะไอตัวนี้ไม่มีไม่มีไส้นะเดี๋ยวจุดไปก็จุดติดอยู่ดีแต่ตัวนี้ไส้ก็คือเนี่ยเนี่ยเชือกเนี่ยนะครับผม ทาไปบริเวณนี้เลย นะฮะ อ่ะโอเคพอ เดี๋ยวจุดครับ ปึ้ง เนี่ยจุดครับ เอาละ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเอ่อละลายช้าหรือละลายเร็วเท่ากันไหมนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะดับแล้วนะครับผมนี่ประมาณกี่นาทีละ
ห้านาที
ห้านาทีนะครับผมห้านาทีผ่านไปนะครับ ที่ผมที่ผ่านมาก็คือไอ้ตัวเนี้ยจะดับบ่อยเพราะว่าลมมันแรงนะครับตัวเนี้ยไม่ค่อยดับดับประมาณสองครั้ง ครั้งสองครั้งไอ้ตัวเนี้ยดับบ่อยเพราะฉะนั้นตัวนี้เลยจะเผาผลาญเยอะกว่านะครับเดี๋ยวมาเทียบกันให้ดูว่า กี่เซนนะครับผม นี่ สิบสองเซนนะครับผม นะครับ อ้าวนี่ก็สิบสองเซน
สองเซนเท่ากัน
อันนี้สิบสองเซนนิดๆสรุปคือจุดเอ้ย
อืม
ทายาหม่องไม่มีผลนะครับผมนะฮะทายาหม่องหรือไม่ทาเทียนก็เยอะอันนี้เหมือนกันนะครับผม น้ำตาเทียนก็เยอะเหมือนกันครับเอยละลายเยอะเหมือนกันนะครับผมละลายเร็วเหมือนกันไม่ได้มีส่วนช่วยให้ทำให้เทียนละลายช้านะครับผม ไม่เกี่ยวนะครับผมพิสูจน์ได้ดูแล้วนะฮะไป ถือว่าไขข้อข้องใจครับผม ใครชอบไอเดียนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับสาระดีๆยังมีเยอะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ